สวัสดีครับสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่า includer หรือว่าผู้ไม่ทอดทิ้งนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคนที่ถูกแยกออกจากกลุ่ม คนที่ถูกหลงลืมได้ดี เพื่อเขาเองเนี่ย includer จะค่อนข้างเป็นคนขี้เหงาเนาะติดเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้ใครต้องเหงาหรือว่าทำงานอย่างโดดเดี่ยวนะครับเขาจะดึงทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบการถูกหลงลืมหรือถูกมองข้ามนะครับ includer เนี่ยชอบเห็นทุกคนแล้วก็ตัวเองด้วยนะ มีส่วนร่วมในทุกๆเรื่องที่เขาให้ความสำคัญ จะเป็นคนที่มี sense of belonging สูงมากนะ ติดเพื่อน ชอบทำอะไรเป็นกลุ่มนะครับ อยู่คนเดียวจะไม่ค่อยได้นะ ยิ่งใคร includer ระดับ top 5 นี่จะพบว่าตัวเองอยู่บ้านคนเดียวนี้จะเหงาเหงาง่ายมากๆนะครับ ขี้เหงานะติดเพื่อนนิดนึง นี่คือนิสัยของ includer นะครับ คุณสมบัติเด่นของ includer ก็คือแน่นอนครับ เป็นคนที่ยอมรับแล้วก็ให้โอกาสทุกคนในทีม เพราะว่าเขาจะ include ทุกคนเลย จะเอาทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมตลอดเวลานะครับ จะไม่ตกหล่นนะครับ จะให้โอกาสทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเขาจะไม่ชอบให้ใครตกหล่นนะครับ ไปกินข้าวนะจะชวนครบหมดเลยนะ จะเป็น manager ที่เขาเรียกว่าดูแลลูกน้องอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ไม่ตกหล่นไม่ข้ามหัวใครอะไรเงี้ย เพียงเขาจะเป็นกาวใจที่ยอดเยี่ยมมากๆในทีมนะ เพราะว่าจะดูแลทุกคนแบบทั่วถึงนะครับ ชอบความครบนะ Includer เนี่ยเกลียดการแบ่งพรรคแบ่งพวก หรือว่าการแตกความสามัคคีนะ เพราะเขาอยากจะเห็นทุกคนเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรกลมเกลียวนะครับ พร้อมเพรียงนะครับ ชอบความพร้อมเพรียง เพียงเขาจะไม่ชอบอะไรที่แบบแบ่งพรรคแบ่งพวกนะ Includer จุดเด่นเลยก็คือเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ทุกคนภายในทีมได้ดีนะครับ เปิดโอกาสให้ทุกคนในทีมได้มีการแสดงออกอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างเป็นผู้นำนะ ถ้าเป็น manager ที่มี Includer สูงจะเป็นผู้นำที่อบอุ่น แล้วก็ทั่วถึงมากๆนะครับ ข้อควรระวังของ Includer ก็คือแน่นอนครับ ข้อแรกนะจะขับเคลื่อนโปรเจกต์ได้ช้า เพราะเป็นคนชอบความครบองค์ประชุม ชอบรอให้พร้อมหน้าพร้อมตา จะประชุมปุ๊บเอาขาด 2 คน เอ้ยรอหน่อยโทรตามสิเอ้ยอีก 2 คนอยู่ไหนนะเพราะฉะนั้น เวลาทำงานในบางธุรกิจหรือบางโปรเจกต์ที่มันต้อง fast moving ต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ว่าคนจะครบหรือไม่ก็ตามเนี่ย includer จะเริ่มมีปัญหาละ เพราะเขาชอบรอให้ครบองค์ประชุม ชอบให้มันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ สังเกตนะ ใครมี includer เราจะพบว่าเราเป็นคนชอบความพร้อม ชอบความครบนะ พร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมเพรียงนะครับ ทีนี้ในโลกธุรกิจบางทีมันรอไม่ได้เนาะ เรื่องที่ 2 ก็คือ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ตัวเองถูกมองข้ามหัวถูกกันออกจาก loop นะสมมติว่าเขาประชุมกันแล้วไม่ได้ซีซีเราในบางที บางคนมีแอบงอนนะหรือว่าแบบ เอ้ยเขานัดประชุมกันแล้วลืมแจ้งเราให้เข้าประชุมด้วยเนี่ย includer จะรู้สึกค่อนข้างแบบผิดหวังแล้วก็เสียใจ เพราะว่าเขาไม่ชอบการถูกทอดทิ้งหรือถูกข้ามหัวนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับ includer นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย includer เองชอบมีส่วนร่วมอย่างที่บอก sense of belonging เยอะ ชอบ participate ไปเสียทุกเรื่องเนาะ บางทีเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนแผนกอื่นไม่เข้าใจเนาะทำไมต้องเข้ามา บางทีเนี่ยเราอยากมีส่วนร่วมใช่ไหมแต่เพื่อนมองว่าเราอ่ะอยากเข้ามาแทรกแซงอยากเข้ามากำกับดูแลไปเสียทุกเรื่อง ก็อาจจะทำให้เพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่อยู่ข้ามแผนกเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดหรือว่ารำคาญได้นะครับ เพราะว่าเขาจะนึกว่าเราเนี่ยชอบแบบเฮ้ยต้องอยู่ใน loop ตลอดต้องอยู่ภายใต้การดูแลของตลอด จริงๆแล้วไม่ใช่นะเราชอบมีส่วนร่วมเราไม่ชอบตกรถเฉยๆนะครับ ชอบแบบทำอะไรเป็นกลุ่มนะครับชอบ enjoy ในทุกๆกลุ่มที่เราอยากมีส่วนร่วมนะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารนะครับอัปเดตเพื่อนร่วมทีมแล้วก็หัวหน้าให้ทราบถึง character นี้ของเรานะครับ includer จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักอย่างที่บอกรักเพื่อนนะครับติดเพื่อนนะครับทั้งเพื่อนร่วมงานหรือว่าทั้งลูกน้องใต้บังคับบัญชาเนี่ย includer จะติดหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับอย่าให้มากไปนะฮะ เราพบกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ